วันนี้นะคะ หลิงขอมาบอกเล่าความรู้สึกที่หลิงเนี่ยเป็นพูดเบาๆหรือเปล่าน่าอาย
ริดสีดวงทวาร
ริดสีดวงทวารนะคะ ตอนที่หลิงเป็นริดสีดวงทวารเนี่ยเป็นช่วงตอนที่หลิงนะคะคลอดลูกนะคะริดสีดวงทวารเนี่ยอาการของเขานะคะ มันจะเป็นเหมือนติ่งเนื้อนะคะ ออกมาแล้วก็อยู่บริเวณรูทวารนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหลิงหลิงนะคะ ในเพจสวนแดงจินดานะคะ เพจสำหรับคนที่รักสุรักสุขภาพรักสมุนไพรนะคะ สาเหตุของการเกิดริดสีดวงนะคะ มีถ้ามันมีอยู่หลายแบบนะคะ แต่ว่าคร่าวๆแล้วเมนหลักก็คือในการเบ่งนั่นเองค่ะ การขับถ่ายยากนะคะ เป็นการอักเสบ เป็นการบวมของเส้นเลือดที่อยู่บริเวณรูทวารนะคะ มันจะเป็นเนื้อที่อยู่ปลายของลำไส้ใหญ่ของเรานะคะ ตอนที่หลิงเป็นหลังคลอดลูกก็คือหลิงเบ่งคลอดนะคะ ไม่ถูกวิธีนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นริดสีดวงทวารนั่นเองค่ะ แล้วระยะของริดสีดวงทวารนะคะ ก็จะมีอยู่สี่แบบนะคะ แบบแรกก็คือเขาจะเป็นแบบเล็กๆนะคะ ข้างในเราจะมองไม่เห็น แบบที่สองก็คือแบบที่บวมขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ออกมาจากรูทวารนะคะ หลิงก็เคยเป็นนะคะ ตอนที่หลิงท้องผูกนะคะแต่ว่าหลิงใช้การรักษาแบบง่ายแล้วก็เป็นชาวบ้านมากเลยก็คือเอามันกลับยัดเข้าไปค่ะ อันนั้นก็ช่วยได้นะคะ ต่อไประยะที่สามนะคะ ระยะที่เริ่มบวมเป่งแล้วออกมานะคะ ออกมาใหญ่กว่าระยะที่สองนะคะ ไอ้ช่วงนี้ก็สามารถเอามันมุดกลับเข้าไปได้นะคะ แต่ระยะสุดท้ายคือระยะแบบที่มันออกมาใหญ่แล้วก็เป็นหนองทำให้น่ารำคาญนะคะ ถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยบางคนถึงต้องไปผ่าตัดเอาออกนะคะริดสีดวงทวารเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันน่าตลกน่าขำนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นแล้วเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกเจ็บปวดน่ารำคาญมันนั่งไม่ได้ค่ะ ถ้านั่งแล้วมันจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนนะคะ มันจะมันไม่สบายตัวนั่นเองค่ะ หลิงก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าหลิงกินสมุนไพรตัวไหนมันถึงหายนั่นเอง ตัวที่หลิงจะแนะนำนะคะ ใครๆก็น่าจะรู้จักนะคะ ก็คือตัวเพชรสังฆาตนั่นเอง เพชรสังฆาตจะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นพวกต้นเถาเครือนะคะ ใบจะเล็กๆนะคะ กินแล้วนะคะ แล้ววิธีการกินนะคะ ก็คือความสมบูรณ์ของร่างกายนะคะ ก็คือถ้าเป็นหลิงเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยก็กินวันละหนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อคือข้อมันจะเป็นป้องแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหั่นซอยจะกินช่วงเวลาไหนก็ได้ ให้วันหนึ่งนะหมดหนึ่งป้อง แต่ว่าข้อควรระวังคือต้องหั่นเป็นเล็กๆนะคะ แล้วก็ห่อด้วยมะขามเปียก หรือว่าห่อด้วยข้าวเหนียว หรือว่าห่ออะไรเพื่อไม่ให้ยางเขาอะค่ะโดนคอเพราะมันจะระคายคอนิดนึง หลิงกินตัวนี้นะคะ ประมาณ สาม วันมันจะยุบมันจะหายมันจะแห้งนะคะ มันระยะการหายนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับระยะของการเป็นริดสีดวงนะคะ ที่จริงเพื่อนหลิงก็เคยเป็นนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยกินน้ำน้อยแล้วก็ค่อยถ่ายนะคะ มาถ่ายแบบเจ็ดวันครั้งหนึ่งเลยเงี้ยมันก็ทำให้อุจจาระของเรามันแข็งนะคะ แล้วก็ถ่ายยากเนาะ ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นตามร้านขายยาทั่วไปว่าจะมีแคปซูลของยาเพชรสังฆาตนะคะ ไอตัวเนี้ยเราก็สามารถกินง่ายๆ ไม่บาดคอนั่นเอง แต่คุณรู้ไหมคะว่าสรรพคุณของเพชรสังฆาตเนี่ยนอกจากริดสีดวงแล้วนะคะ ยังมีสรรพคุณอื่นอีก ถ้าเราคั้นนะคะ เอาแต่น้ำเนี่ย น้ำของเขาเนี่ยถ้าเรามาหยอดก็แก้หูน้ำหนวกได้นะคะ ถ้าเราเอาน้ำเนี่ยคั้นแล้วก็กินน้ำผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ก็สามารถช่วยขับประจำเดือนได้เช่นกัน ส่วนถ้าเราใช้ทั้งต้นทั้งรากใบดอกเถาเรามาตำผสมกันคบประคบที่เป็นกระดูกแตกหรือว่าเอ็นซ้นอะไรเงี้ยคะเขาก็จะช่วยสมานกระดูกสมานแผล เห็นไหมล่ะคะว่าสรรพคุณเนี่ยสมุนไพรไทยเนี่ยมีเยอะจริงๆ เพียงแต่เราไม่รู้นั่นเอง หากใครที่เริ่มเป็นริดสีดวงหรือว่ากำลังเป็นนะคะ ก็สามารถหาต้นเพชรสังฆาตนะคะ มาช่วยรักษาได้นะคะ ในช่วงที่ระหว่างเรากินนะคะ เราควรที่จะประพฤติตัวเช่น การกินน้ำให้เยอะ การกินอาหารที่มีไฟเบอร์ พวกผักให้เยอะนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะคะ ลดการเป็นริดสีดวงนั่นเองค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ รู้สึกว่ามันมีสาระดีนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หลิงหลิงได้นะคะ วันนี้หลิงหลิงลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ